ใครรู้ตัวว่าสวยที่สุด ขอเดินขึ้นมาบนเวทีหนึ่งคน วงเล็บ อย่าเพิ่งเดินขึ้นมา วงเล็บว่าสวยไม่พอขอแรดด้วยแล้วกัน ขึ้นมาบนเวทีหนึ่งคน เร็ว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 ใครมั่นใจขึ้นมา ใครขึ้นมาบนเวทีนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ได้คู่กลับบ้านแน่นอน ไหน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  ยกมือแล้วออกมาเลยอย่าเขินอาย ออกมาออกมาออกมา จะเป็นผู้หญิงมีตอหรือเป็นผู้หญิงไม่มีตอก็ขึ้นมาได้ ขึ้นมาไหม ขอหนึ่งคน ตัวเธอขึ้นมาเลย เร็วๆคนนี้ขึ้นมา โอ้โห ในเมื่อ ชื่ออะไรคะ ชื่อโบ๊ท ชื่อโบ๊ทค่ะ เดี๋ยวนะเขามีศัพท์บอกว่า โบ๊ทเนี่ยแปลว่าได้
ตอนแม่ตั้งชื่อ แม่ไม่รู้แม่เป็นผู้หญิง
อ๋อโอเคแม่ไม่รู้แม่เป็นผู้หญิง จะบอกว่าโบ๊ทแปลว่าเรือทำไมต้องรีบชักออกไปล่ะเนี่ย ในเมื่อโบ๊ทขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องการคู่แข่งอีกสักคนหนึ่ง อันนี้สวยแรดต่อไปขอ คนที่อดอยากมานานแล้วเชิญขึ้นมาบนนี้หน่อยมา เอาให้เขารู้ไปเลยว่าคืนนี้เนี่ยมาหาโดยเฉพาะ หนึ่งคนก็ขึ้นมา ไหนไหนไหน เพื่อนชี้ขนาดนั้นแล้ว วางแก้วแล้วขึ้นมา เอาขอเสียงให้เขาหน่อยแล้ว ชื่ออะไรครับ
พัชราภาครับ
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ขึ้นมาเต้นเป็นใช่ไหมฮะ เต้นเป็น ถ้ามิวสิกมาเต้นได้เลยไหม จัดได้เต็มที่ ได้ไหมครับ ไอ้พวกที่ตอบผมอย่างเงี้ยเห็นมานักต่อนักแล้วไม่เป็นไม่เป็น มันเป็นอย่างเงี้ยทุกเรื่องขึ้นเตียงมันก็ไม่เป็นไม่เป็น ถูกไหม บอกว่าไม่เป็นไม่เป็นเอาอย่างนี้ โบ๊ท กับพัชราภา โบ๊ทมากับแฟนไหมครับ เอาเฮ้ยเอาไม่เอาไม่ไม่เอา เวลาอยู่บนเวทีเนี่ยต้องตอบให้เหมือนเวลาดาราเขาตอบ เวลาเขาถามเนี่ยเขาบอกมีแฟนยังอุ้ยยังไม่มีครับเอาใหม่ โบ๊ทมากับแฟนไหมครับ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
โอเค อย่างนี้ผ่าน พัชราภาครับ ดูเขาเริ่มกลัวผมนิดนึงนะ วันนี้มากับ ใครฮะ วันนี้มากับเพื่อน ไม่ได้แอบหนีแฟนเที่ยวนะฮะ อ๋อไม่ได้หนีแน่นอนเพราะว่าตะกี้ที่ผมให้ขึ้นมาคือคนที่อดอยากมานานแล้วนะฮะแปลว่ายังไม่มีแฟน เอาเป็นว่า ผมอยากเห็นสเต็ปเต้นของสองคนนี้ ใครเร้าใจเดี๋ยวเรามีรางวัลแจกให้ พร้อมไหมเอาขอเสียงส่วนรวมเอาทีละคนหรือเอาพร้อมกัน เดี๋ยวนะที่ถามว่าเอาทีละคนหรือเอาพร้อมกันไม่ใช่เรื่องนั้นเอาบนเวที ไอ้พวกหน้าหลังเนี่ยไว้ทีหลัง เอาทีละคนหรือพร้อมกันไหนใครอยากได้ทีละคนส่งเสียงหน่อย ใครอยากดูพร้อมกันส่งเสียงหน่อย โอเค พี่ sound engineer สุดหล่อจัด music เพลงต่อไปให้ผมหน่อย
Hey yo, excuse my style me.
ชิบหายละ ชาชาชา โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วเว้ยพัชราภาไม่ยอม โบ๊ทอย่าไปยอมอ่ะ อ่ะลาจ้าจ้าลาลาอ่ะลาลาอ่ะลาลา โอเค ขอบคุณครับ ไอตัวเนี้ย ถูจนจะมีอารมณ์อยู่แล้ว ส่วนตัวเนี้ย มันไม่ถูแต่มือมันจะจับอย่างเดียวเลย แล้วบอกว่ามากับแฟนมึงไม่ได้กลัวแฟนมึงด่าเลย เอางี้ ชอบใคร ขอเสียงส่วนรวม ทางขวาก่อนใครชอบส่งเสียงให้น้องโบ๊ทหน่อยแล้ว ไม่เบา ขอเสียงให้คนทางซ้ายหน่อยแล้ว โบ๊ท จริงๆจริงๆเราแพ้เนี่ย จริงๆต้องบอกว่าบนเวทีนี้เนี่ยที่คนเสียงที่คนกรี๊ดให้พัชราภาเขาเยอะกว่าเนี่ยไม่ใช่เพราะโบ๊ทแพ้นะ เก็บมานาน มันเก็บมานานมันมาปล่อยบนเวทีไง เอางี้วันนี้ไม่ได้รางวัลไปไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะฮะขอบคุณมากครับ อ้าวขอรางวัลให้ผู้ชนะหน่อยเร็ว ขอรางวัลให้ผู้ชนะ มานี่มานี่ ขอรางวัลให้ผู้ชนะ เนื่องจากอดอยากมานาน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเงียบ เงียบ เงียบเนื่องจากอดอยากมานาน แม่งกระดุมแกะยากเหลือเกินนะ เฮ้ยแกะเองด้วยว่ะ เอางี้ โบ๊ทบอกเอ้ยไม่ใช่พัชราบอกโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วเอากูลงจากเวทีเถอะ เอางี้ เสื้อ ตัวนี้ เดี๋ยวก่อน ไอคนเนี้ยออกตัวแรงมากเพิ่งจะถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน น้องพี่ใส่เสื้อก่อน เพิ่งจะถามว่าเสื้อตัวนี้ยังไม่ทันขาดกับขอเอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ งี้แหละยุคสมัยนี้ด้านได้ไออดเอาเป็นว่าขอเสียงให้พัชราภาหน่อยแล้วกันครับ ไอ้เบลม แดนเซอร์ผมคนตะกี้ชื่อเบลมฝากด้วยแล้วกัน